เขาบอกว่า สามวันสุดท้าย ไม่พยายามติดต่อผม แต่คุณ ไม่ยอมให้เขาพูดกับผมเลย ทำไม ทำไมคุณต้องทำอย่างนั้น ถ้าให้เขาพูดกับผม บางที เขาอาจจะไม่ตาย
คงเป็นความผิดของฉันสิท่า
คุณน่าจะรู้คำตอบดี
ใช่ เป็นความผิด เป็นความผิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ฉันแต่งงานกับคุณไง
เพชร
ดีใจจริงๆที่คุณมาได้
ฉันก็ดีใจที่คุณโทรไปค่ะ
แสงไฟที่นี่ดูจะมืดลงทันทีเลยนะครับ เมื่อคุณเดินเข้ามา
นี่คุณยังเล่นบทบาทนักการทูตอีกเหรอคะ
ผมเคยบอกคุณแล้วไงครับว่าไอ้คำชมของผมนี่นะครับมันเป็นความจริงที่ไม่มีใครสามารถจะปฏิเสธมันได้ ดูเหมือนว่าคุณจะสวยมากขึ้นทุกครั้งที่ผมได้พบคุณ
และคุณก็ปากหวานขึ้นทุกครั้งเหมือนกัน
ความงามของผู้หญิงนะครับ บางคนอยู่ที่ใบหน้า บางคนอยู่ที่หัวใจ
แล้วฉันล่ะคะ
ผมคงไม่ต้องตอบคุณมั้งครับ แต่ความงามของผู้หญิงที่ผมสนใจเนี่ย จะต้องอยู่ที่สมอง และคุณก็คือผู้หญิงคนนั้น
เอ่อตอนเช้านี้ฉันอ่านบทความเกี่ยวกับตัวคุณ เห็นก็บอกว่าคุณเคยจะเอาบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์เหรอคะ
คงยังครับ ผมคิดว่าคงจะเป็นปีหน้ามากกว่า เพราะว่าตอนนี้ผมเพิ่งขยายกิจการตั้งหลายอย่าง แล้วตั้งหลายอย่างก็ยังไม่ได้ลงตัวอะไรเลย ผมต้องการคนที่มีความสามารถ มีมือดีมาช่วยจัดงานให้เข้าระบบครับ
คุณหมายความว่า มือนั้นเป็นฉันหรือเปล่าคะ
ผมมีความสามารถในการดูคน ว่าใครคือมือดีที่สุด
แต่ฉันไม่เคยมีประสบการณ์ด้านธุรกิจบันเทิงมาก่อนนะคะ
ผมยินดีจะเป็นคนสอนคุณเอง ทุกอย่าง
และฉันก็เป็นคนที่เรียนรู้ไวด้วยสิคะ ฉันสนใจธุรกิจของคุณมากนะคะ เพราะว่าฉันเนี่ยทนกับอะไรจำเจมานานไม่ได้ และตอนนี้ งานและผู้คนที่นี่ ไม่มีอะไรให้ฉันน่าตื่นเต้นอีกต่อไปแล้ว
จะมีเรื่องน่าตื่นเต้นรอคุณอยู่ที่เมืองไทยแน่
แต่ฉันก็ต้องจัดการทุกอย่างก่อนที่ฉันจะกลับเมืองไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องทรัพย์สิน
รวมทั้งสามีขี้หึงของคุณ
สิ่งนั้นอาจจะเป็นสิ่งแรกก็ได้นะคะที่ฉันจะจัดการ
ผมจะรอคอยต้อนรับคุณที่กรุงเทพ
ค่ะ และฉันก็จะให้คำตอบกับคุณ ว่าเราสองคนจะร่วมงานกันได้หรือไม่
อะไรที่ผมวาดหวังไว้นะครับ ผมมักจะได้มาเสมอ
ฉันก็เหมือนกันค่ะ
แด่อนาคตครับ
แด่อนาคตค่ะ
เป็นนัดที่หวานชื่นของคุณไหมล่ะ
คืนนี้เป็นคืนที่โรแมนติกมากเลยค่ะ อาจจะหวานกว่าคืนฮันนีมูนของเราก็ได้
คุณพูดอย่างนี้ได้ยังไง
ก็คุณเริ่มก่อนนี่พี่
ผมเป็นสามีคุณนะ แต่คุณไป flirt กับผู้ชายคนอื่น
แต่ผู้ชายคนอื่น ก็มีค่าพอที่ฉันจะไปสนุกด้วยนี่ค่ะ
คุณจะพูดว่าทำเพื่อผม หรือเพื่อธุรกิจของผมอีกนะสิ
เปล่า คืนนี้ฉันกับคุณพัดอ่ะ ไม่ได้พูดถึงคุณหรือ business ของคุณแม้แต่นิดเดียวเลย เราพูดถึงเรื่องอะไรที่น่าสนใจมากกว่านั้นน่ะ
ถ้าคืนนี้คุณ happy มากนะ ก็รับฟังข่าวร้ายซะ ผมพลาดตำแหน่ง director ไปแล้ว เจมส์ได้ตำแหน่งไป
ข่าวไม่เห็นน่าประหลาดใจอะไรนี่คะ และข่าวเนี้ยก็ไม่เกินความคาดหมายที่ฉันคาดไว้เลย
ผมไม่แคร์กับมันหรอก บางทีผมจะทำธุรกิจเล็กๆของผมเอง ผมยังไม่หมดทางหรอก
ธุรกิจเล็กๆน่าทึ่งจัง แต่คุณ ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่แล้วนะ
ผมต้องทำได้
ใช่ คุณทำได้ แค่ธุรกิจเล็กๆเท่านั้นแหละค่ะ
ไปไหนกันหมดวะ
อ้าว สวัสดีค่ะคุณไก่
สวัสดีค่ะข้างนอกไม่มีใครเลยอะคะ
ค่ะ
เออใช่เพิ่งแปดโมงเองไม่มีใครลงมาเลยอะ
ค่ะค่ะแล้วคุณไก่นัดไว้กี่โมงแล้วคะ
แปดโมงอะสิ
อ๋อ
ดันมาแล้วรถมันไม่ติดน่ะ
เหรอคะค่ะ
แต่ก็ดีได้ขอข้าวกินที่นี่ด้วย
ได้ค่ะ
นี่ขอน้ำแก้วสิ
โอ้ได้ค่ะงั้นคุณไก่เชิญนั่งก่อนนะคะ
อ้าวมาแต่เช้าเชียว
สวัสดีค่ะคุณลุงหมอคุณป้าหมอ
สวัสดีจ้ะ
ไก่ว่าออกจากที่สักเก้าโมงดีไหมคะคงถึงนู่นประมาณสิบเอ็ดโมงค่ะเรากินข้าวเที่ยงกันพอบ่ายๆก็ไปดูบ้านกันนะคะ
ดีจ้ะเป็นยังไงบ้างจ้ะที่อังกฤษน่ะ
ไปแค่แป๊บเดียวเองค่ะก็เลยไม่รู้อะไรดีนักอ่ะ แต่คุณป้าทราบไหมคะว่าคุณเพชรนะคะเธอลงข่าวสังคมเกือบทุกวันเลยนะคะ
นะจ๊ะ
แล้วหนังสือบางเล่มนะคะคุณป้าก็ยังจะมีข่าวสัมภาษณ์ของเธอให้ฉายาของเธอว่าอัญมณีจากเมืองไทยและบางเล่มนะคุณป้าโอ้โหลงหน้าเธอเต็มเต็มหน้าเลยค่ะ
ไม่เห็นยายเพชรพูดอะไรให้ฟัง
เออเราไปทานข้าวกันดีกว่าป่ะพร้อมๆกันเลยนะ ไปไปเชิญเชิญ
เป็นไงบ้างคะคุณโชค
ก็จัดการได้เรียบร้อยดี
เห็นบ้านนี้ทีไรนึกถึงคุณงามทุกทีเลยนะคะ คุณงามกับคุณโชคลงแรงไปกับบ้านนี้ไว้เยอะเลย
ใช่ บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่สวยที่สุดในละแวกนี้ ช่างมันเถอะนะ มีคนมาอยู่ก็ยังดีกว่าปล่อยให้มันทิ้งร้างไว้
อืมแล้วใครกันคะที่เขาจะมาขอดูบ้านนี้
เห็นบอกว่าเป็นเพื่อนนักเรียนของไก่ครับ
งั้นก็ต้องเป็นเพื่อนคุณงามด้วยสิคะ
ไม่รู้สิ เออคุณนิตยา เดี๋ยวผมจะเข้าไปธุระในเมืองหน่อยนะ ถ้าเผื่อว่าผมกลับมาไม่ทันบ่ายโมงแล้วก็ช่วยต้อนรับแขกแทนไปก่อน
ค่ะแต่เขาจะมาแน่ๆนะคะ
อืมมาสิเพราะไก่เขาบอกว่าเขาจะเอาของมาให้ผมด้วย
ค่ะ
แผลหายเรียบร้อยแล้วนะครับ เอ่อ เดี๋ยวไปเล็มผมออกสักหน่อยก็คงจะหล่อเหมือนเดิม แล้วถ้ามีเวลาว่างแวะไปหาผมที่โรงพยาบาลนะครับ จะได้เช็คสมองให้เรียบร้อยไปเลย
ก็ได้ครับ
คุณจะอยู่ต่อแล้วครับ เห็นได้ข่าวว่าติดใจทะเลไม่ยอมกลับเลย
ตอนนี้ผมเป็นคนงานใหม่ของน้าโชคแล้วฮะทำแต่หาบน้ำตัดฟืนทำทุกอย่างเลยหมอ
พอพอ พูดเกินไปนิดหนึ่งนะหิน อย่างเก่งผมก็ให้เขาแค่ตัดหญ้ากับเล็มกิ่งไม้
คือน้าโชคเขากลัวผมตัดป่าแกหมดนะ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ครับเรียบร้อยแล้วครับ
งั้นเดี๋ยวจะไปไปรษณีย์สักหน่อยแล้วก็เลยกลับบ้านไปเลย เอาไงหินนะ
ผมขอเดินแถวนี้สักพักดีกว่าครับว่าจะซื้อรองเท้าใหม่ อ่ะเรียบร้อยไหมฮะ
ค่ะ
แหมนึกว่าฟิล์มเสียซะแล้วนะเนี่ย
อ๋อ ออกมาสวยเลยค่ะ สวยนะคะ แฟนพี่เหรอคะ
อ๋อ ครับเออเท่าไหร่ฮะ
สองร้อยค่ะ